พุทธวจนะ คำสอนจากพระโอษฐ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิดธรรมที่ถูกปิด ปฏิบัติสมถะ วิปัสสนา เพราะแตกสลาย จึงได้ชื่อว่า โลก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่กล่าวกันว่า โลก โลก ดังนี้ อันว่าโลก มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าข้า ภิกษุ เพราะจะต้องแตกสลาย เราจึงกล่าวว่าโลก ก็อะไรเล่าจะต้องแตกสลาย ภิกษุ จักษุแตกสลาย รูปแตกสลาย จักษุวิญญาณแตกสลาย จักษุสัมผัส แตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ก็แตกสลาย ภิกษุ โสตะแตกสลาย เสียงแตกสลาย โสตวิญญาณแตกสลาย โสตสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย ก็แตกสลาย ภิกษุ ฆานะแตกสลาย กลิ่นแตกสลาย ฆานะวิญญาณแตกสลาย ฆานะสัมผัส แตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัย ก็แตกสลาย ภิกษุ ชิวหาแตกสลาย รส แตกสลาย ชิวหาวิญญาณแตกสลาย ชิวหาสัมผัส แตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ก็แตกสลาย ภิกษุ กายแตกสลาย โผฏฐัพพะแตกสลาย กายวิญญาณแตกสลาย กายสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย ก็แตกสลาย ภิกษุ ใจแตกสลาย ธรรมแตกสลาย มโนวิญญาณแตกสลาย มโนสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ก็แตกสลาย ภิกษุ เพราะจะต้องแตกสลาย เราจึงกล่าวว่า โลก ดังนี้ เป็นทุกข์ เพราะติดอยู่ในอายตนะ ภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีรูป เป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในรูป เพลิดเพลินแล้วในรูป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลาย และความดับไปของรูป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีเสียงเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในเสียง เพลิดเพลินแล้วในเสียง เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน เสื่อมสลาย และความดับไปของเสียง เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีกลิ่นเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในกลิ่น เพลิดเพลินแล้วในกลิ่น เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลาย และความดับไปของกลิ่น เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีรสเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในรส เพลิดเพลินแล้วในรส เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน เสื่อมสลาย และความดับไปของรส เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีโผฏฐัพพะเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในโผฏฐัพพะ เพลิดเพลินแล้วในโผฏฐัพพะ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลาย และความดับไปของโผฏฐัพพะ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีธรรมเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในธรรม เพลิดเพลินแล้วในธรรม เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลาย และความดับไปของธรรม ความเพลินในอายตนะเท่ากับเพลินอยู่ในทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับตา จักษุ ผู้นั้นย่อมชื่อว่า เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับหูโสตะ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเพลิดเพลิน อยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใด เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่า ผู้นั้นยังไม่พ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับจมูกฆานะ ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมเพลิดเพลิน อยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับลิ้น ชิวหา ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมเพลิดเพลิน อยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใด ยังเพลิดเพลินอยู่กับกายกายะผู้นั้นชื่อว่า ย่อมเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดยังเพลิดเพลินอยู่กับใจมนะ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นยังไม่พ้นไปได้จากทุกข์ในสูตรต่อไปได้ตรัสถึงในกรณีแห่งอายตนะภายนอกหกซึ่งมีข้อความเหมือนในกรณีแห่งอายตนะภายในข้างบนนี้ทุกประการ ต่างแต่ชื่อแห่งอายตนะเท่านั้น ความไม่เพลิดเพลินในอายตนะคือความหลุดพ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับตา ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลิน อยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับหู ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลิน อยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่า ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับจมูก ผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับลิ้น ผู้นั้นชื่อว่า ไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับกาย ผู้นั้นชื่อว่า ไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่กับใจ ผู้นั้นชื่อว่า ไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ในสูตรต่อไป ได้ตรัสถึงในกรณีแห่งอายตนะภายนอกหก ซึ่งมีข้อความเหมือนในกรณีแห่งอายตนะภายใน ข้างบนนี้ทุกประการ ต่างแต่ชื่ออายตนะเท่านั้น สาธุ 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 ขอนอบน้อมแด่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ตถาคตสาวโก พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล คณะงานธรรมวัดนาป่าพง กลุ่มอาสาสมัครพุทธวจนะ หมวดธรรม พี่น้องชาวเพื่อนสายแห่งธรรมทุกท่าน บุตรและธิดาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆท่าน